ที่เคารพผ่านไปยังเพื่อนสมาชิกรัฐสภาค่ะก่อนอื่นเลยนะคะที่ฉันต้องขอขอบคุณนะคะถูกข้อเสนอแนะสำหรับจากสมาชิกรัฐสภาทุกๆท,ท่านนะคะแล้วก็ขอยืนยันว่าได้รับฟังจากทุกๆท่านนะคะอย่างชัดเจนแล้วก็ขอยืนยันว่านโยบายหลายๆนโยบายที่ท่านได้หยิบยกขึ้นมา บางนโยบายก็ได้ทําเสร็จสิ้นไปแล้วบางนโยบายกําลังจัดการอยู่แล้วก็ได้เริ่มไปแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นการเรื่องหนี้ของเกษตรกรนะคะการพักหนี้เกษตรกรได้พักไปเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะสามารถเช็คข้อมูลเหล่านี้ได้จากสสพื้นที่เมื่อลงพื้นที่พูดคุยกับพี่น้องประชาชนค่ะ แล้วก็เรื่องยาเสพติดนะคะสักครู่ที่ผ่านมาก็มีท่านทางรัฐมนตรีสมศักดิ์แล้วก็ทางท่านรัฐมนตรีทวีนะคะได้ชี้แจงไปแล้วก็เราจะสารต่อนโยบายเรื่องยาเสพติดต่อจากท่านนายกเศรษฐานะคะเพราะว่าก็ตอนที่สมัยท่านเป็นนายกเนี่ยเราก็ได้เริ่ม ในเรื่องของการป้องกันชายแดนนะคะไม่ให้มีการหลักรอบนํายาเข้ามานะคะแล้วก็ดิฉันเองก็ได้มีการพูดคุยกับหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้องไปเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็การจับรายใหญ่ที่เป็นเรื่องของยาเสพติดเนี่ยมันก็จะเป็นการจับทําให้รายเล็กๆเ,เนี่ยถูกหายไปโดยปริยายเมื่อจับรายใหญ่ได้สําเร็จนะคะซึ่งเราก็จับรายใหญ่ได้หลายรายแล้วเช่นกันค่ะการที่ ปัญหาของยาเสพติดเนี่ยดิฉันเองก็ได้รับรายงานจากทางสอส,อสอพื้นที่เสมอนะคะว่าพี่น้องประชาชนมีความหนักใจในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องที่รอไม่ได้แล้วเราก็พยายามที่จะมุ่งประเด็นเรื่องนี้อย่างอย่างอย่างเข้มข้นนะคะแล้วตัวของดิฉันเองเนี่ยก็เริ่มวางแผนแล้วว่าจะลงไปในพื้นที่ต่างๆ ได้ยังไงบ้างเพราะว่าก็อย่างที่ทราบกันตามกฎหมายค่ะถแถลงการเสร็จแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะสั่งการราชการได้แล้วแล้วก็คิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญจริงๆลงไปหาชาวบ้านเองเนี่ยชาวบ้านถึงกับพูดขึ้นมาว่า Digital ว a l เล็ไม่เอาแล้วเอาเรื่องยาเสพติดก่อนอันนี้คือจะบอกว่าความรู้สึกข,ของชาวบ้านที่สะท้อนให้สสแล้วสสก็มาบอกที่ดิฉันนะคะแต่ว่าแน่นอนค่ะเราต้องดูแลในทุกๆส่วนค่ะ แล้วก็ในเรื่องของการแก้รัฐธรรมนูญนะคะก็เป็นการที่เราเริ่มทําแล้วเช่นกันนะคะแล้วก็ต้องมีการเร่งรัดดาเนินการผ่านกระบวนการนะคะที่กระบวนการเหล่านี้ในรัฐสภาที่ทุกท่านก็มีส่วนร่วมนะคะก็จะต้องทําไปด้วยททาไปด้วยพร้อมๆกันนะคะในเรื่องของพลังงานเมื่อกี้ท่านพิชัยได้พูดแล้วนะคะเรื่องแมชชีนซิตดิจิทัลวัลเล็ตต่างๆและที่สําคัญค่ะในฐานะของ นายกรัฐมนตรีเองนะคะขอน้อมรับคําแนะนําให้การเรียนรู้เรื่องปรวัติศาสตร์บาดแผลยึดมั่นในหลักนิติธรรมและก็จะพยายามทําให้ถึงที่สุดค่ะหลายๆครั้งนะคะดิฉันเข้าใจดีเข้าใจทางทางฝ่ายค้านนะคะอย่างอย่างลึกซึ้งในเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลนะคะ เพราะว่าเมื่อหลายปีที่แล้วพักเพื่อไทยเองก็จัดตั้งรัฐบาลได้เสียงมาเป็นอันดับหนึ่งแต่จัดตั้งรัฐบาลไม่สําเร็จเช่นกันและพักเพื่อไทยกับพักเก้าวไกลก็ได้นั่งมาเป็นฝ่ายค้านด้วยกันถึงสปีพวกเราก็ยังจําได้ดีนะคะก็เข้าใจจุดนี้จริงๆแต่ในวันนี้เนี่ยการที่พักเพื่อไทยถูก เลือกมาประชาชนถึง10.9ล้านคนที่เลือกเรามานั่นก็คือเสียงของประชาชนเช่นกันพักร่วมรัฐบาลเองก็ได้เสียงของประชาชนเลือกมาเช่นกันทุกเสียงคือเสียงของประชาชนคนไทยทั้งนั้นค่ะไม่มีเสียงไหนที่มีศักดิ์ศรีหรือด้อยศักดิ์ศรีไปกว่ากันและกันเลยดิฉันอยากจะขอให้ พวกเราทุกคนในที่นี้ได้มีการมาร่วมกันสร้างการอภิปรายที่สร้างสารรค์ไม่สร้างวาทกรรมเกียจชังไม่ทำให้เกิดความเข้าใจผิดในหัวข้อต่างๆเพราะว่าเราเป็นคนรุ่นใหม่แล้วเราเป็นคนที่อยู่ในสังคมปัจจุบันนี้ที่จะสามารถเป็นตัวอย่างให้กับพี่น้องประชาชนได้ ว่าเมื่อเรามารวมตัวกันเราสามารถมีการเมืองที่สร้างสารรค์ได้ไม่จำเป็นต้องใช้วัฒกรรมเกลียดชังเพื่อให้เกิดความแตกแยกในสังคมมันเป็นสิ่งที่ไม่ได้จำเป็นเลยและตดแ,และตอนนี้นี้เองค่ะก็ไม่ใช่ช่วงของการหาเสียงเลือกตั้งเราเองไม่จำเป็นที่จะต้องสร้างสิ่งเหล่านั้นเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดเราต้องมองเห็นภาพของส่วนรวมประเทศ มากกว่าภาพลักษณ์ของเราเองเพราะว่าอย่างในตอนนี้เองที่ดิฉันได้แถลงนโยบายเสร็จก็ได้มีโอกาสค่ะคุยกับหน่วยงานหลายหน่วยงานเลยที่ทำเรื่องอุทกภัยอยู่ตอนนี้น้ำท่วมที่ภาคเหนือนะคะโดยเฉพาะเชียงรายท่วมหนักมากแล้วก็ก่อนที่ดิฉันจะมีอำนาจในการสั่งการเนี่ยทางรัฐมนตรีกลาโหมรองนายก ทางรัฐมนตรีมหาดไทยเองคมนาคมทุกกระทรวงที่มีส่วนเกี่ยวข้องได้สั่งการล่วงหน้าและลงมือไปหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหารมากมายนะคะถึงพื้นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ดําเนินการได้เร็วมากอย่างเช่นเมื่อวานนี้พี่น้องประชาชนสามารถรับอาหารได้แค่มื้อเดียวแต่วันนี้ค่ะ ครบแล้วทั้งสาม,มื้อแล้วก็เพียงพอพี่น้องประชาชนไม่ต้องหิวข้าวแล้วในวันนี้นี่คือสิ่งที่รัฐบาลก็รีบลงมืออย่างรวดเร็วเช่นกันมันเป็นสิ่งที่เราควรจะมาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันเพื่อที่จะผ่านวิกฤตต่างๆของประเทศชาติไปด้วยกันที่ไม่ใช่การสร้างความเกียดชังไม่อยากให้ฝ่ายแค้น ฝ่ายค้านมีเรื่องคับแค้นใจเป็นฝ่ายแค้นแทนเราไม่ต้องแค้นกันค่ะเราเราต้องเข้าใจกันว่าเราเป็นเราเป็นเราสามารถอยู่ในสภาแห่งนี้ด้วยความด้วยหลักของความเข้าใจที่ถูกต้องจริงๆค่ะขอบคุณค่ะท่านต่อไป